สวัสดีครับและนี่คือช่วงครัวละไมกับผมเชฟจากัว วัตถุดิบหลักวันนี้ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะ เมนูปอเปี๊ยะทอดซอสเมี่ยงนะครับปอเปี๊ยะเนี่ยผมจะเลือกใช้ปอเปี๊ยะสองอย่างนะครับปอเปี๊ยะเวียดนามกับปอเปี๊ยะไทยซึ่งอยากให้มีความหลากหลายในเมนูนี้นะครับแล้วตัวซอสเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยผมไม่ใช้ผมเลือกใช้ซอสเมี่ยงนะครับเพื่อให้มันเข้ากันอย่างลงตัวที่สุดเมนูนี้จะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวตามชมกันนะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับวัตถุดิบของเราก็มี ครับขั้นแรกนะครับเราก็จะทำไส้ปอเปี๊ยะก่อนนะครับการทำไส้ปอเปี๊ยะนะครับจะเริ่มจากการใส่ส่วนผสมของไส้นะครับด้วยกะหล่ำปลีนะครับเราได้กะหล่ำปลีมาเนี่ยเราก็จะมีการซอยนะครับ ซอยเป็นเส้นเล็กๆครับแล้วก็สีสวยด้วยแครอทครับถ้าเกิดเรามีที่ขูดนะครับเราก็ใช้ที่ขูดนะครับไปได้เลยมันจะง่ายกว่าครับไส้ปอเปี๊ยะนะครับถ้าเกิดแบบเดิมก็คือมีการผัดไส้แล้วมาห่อนะครับแล้วเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการทำอาหารแบบ overcook ก็คือการสุกหลายๆ ครั้งสารอาหารมันก็จะหายไปนะครับ วุ้นเส้นที่แช่น้ำนะครับมีความนิ่มนะครับแล้วเราก็จะเอามาตัดการตัดวุ้นเส้นนะครับจะช่วยทำให้การห่อปอเปี๊ยะเนี่ยเป็นเรื่องง่ายครับตอนนี้นะครับเราก็มาคลุกเคล้านะครับการคลุกเคล้าไส้นะครับเราจะไม่มีการขยำนะสำหรับกุ้งนะครับเราก็จะเอากุ้งมาหั่นหัวนะครับออกไปแล้ว เอาตัวหางกุ้งนะครับออกแล้วเราก็จะมีการผ่ากลางครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ไส้นะครับเสร็จแล้วแต่เราจะมีการปรุงรสเพิ่มเติมครับเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีมากขึ้นเราจะใส่ด้วยพริกไทยครับปรุงรสด้วยเกลือครับ เราจะหยอดน้ำตาลทรายนะครับไปนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับมากขึ้นสำหรับกุ้งนะครับเราจะหมักเพื่อเพิ่มกลิ่นนะครับเราก็ใส่กระเทียมนะครับ เราก็จะเอาราก ผักชีครับ มาสับรวมกันกับกระเทียมครับแล้วไปหมักกุ้งเนื่องจากกุ้งเนี่ยไม่มีรสชาติมีแต่เฉพาะความหวานแต่เราจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นหอมๆครับ นะครับเราสับหยาบๆนะครับเราก็จะมาหมักใส่กุ้งครับเราเติมรสชาตินะครับของกุ้งด้วยเกลือนั่นนะครับนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันต่อไปนะครับจะเป็นการห่อปอเปี๊ยะวันนี้เราจะใช้แผ่นปอเปี๊ยะแบบเวียดนามกับแผ่นปอเปี๊ยะแบบ ที่ขายในตลาดแผ่นปอเปี๊ยะแบบที่ขายในตลาดทั่วๆไปเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบบางนะครับใช้สำหรับห่อปอเปี๊ยะทอดครับส่วนอีกแบบจะเป็นแบบหนาครับใช้สำหรับห่อโรตีสายไหมครับการห่อปอเปี๊ยะนะครับเคล็ดลับสำคัญนะครับเราจะใช้ไข่เนี่ยทาตรงขอบๆเพื่อที่จะให้ในการม้วนเนี่ยมันติดกันได้ง่ายนะครับ เริ่มต้นจากการเอาไส้นะครับมีผักมีวุ้นเส้นครับแล้วก็มา เอาตัวกุ้งนะครับวางแล้วเราก็จับจากปลายนะครับเข้ามานะครับแล้วก็พับขอบครับอย่างช้าๆครับแล้วเราก็แตะไข่ครับ ห่อ ครับตอนนี้เราห่อปอเปี๊ยะแบบไทยๆนะครับเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาห่อปอเปี๊ยะแบบเวียดนามกันดูนะครับขั้นแรกในการห่อปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ยครับทำมาจากข้าวนะครับมันจะมีความแข็งนะครับแล้วมีความกรอบให้แตกง่ายนะครับในการห่อเราจะต้องจุ่มน้ำก่อนเสมอนะครับ แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับจะมีความใสนะครับมากกว่าแผ่นปอเปี๊ยะไทยจะมีความขุ่นครับพอแผ่นแป้งนะครับเริ่มนุ่มครับเราก็เริ่มห่อครับเราอย่าปล่อยให้มันนิ่มมากนะครับเดี๋ยวว่าตอนห่อเนี่ยมันจะยากมากครับ ปอเปี๊ยะห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทอดกันเลย เราจะใส่นะครับน้ำมันการทอดปอเปี๊ยะทั่วไปเนี่ยจะทอดน้ำมันท่วมกระทะนะครับแต่วันนี้ผมจะทอดแบบน้ำมันน้อยการใส่น้ำมัน นะครับแล้วตัวแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยมันจะติดกับตัวกระทะจุดนี้จะเป็นทำให้มันไหม้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ตอนที่น้ำมันกำลังเริ่มเดือดเนี่ยครับความร้อนมันค่อยๆซึมครับเทคนิคการทอดปอเปี๊ยะให้เหลืองสวยนะครับพอเหลืองประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะหรี่แก๊สนะครับให้เบาๆเพื่อที่จะให้มันสุกอย่างช้าๆครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับปอเปี๊ยะเราสุกสีเหลืองนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะยกออกทันทีจากกระทะครับต่อไปนะครับเราจะเอาปอเปี๊ยะที่ห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับใส่ ไปในกระทะครับแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามจะมีความบางมากกว่าฉะนั้นเมื่อโดนความร้อนนะครับจะเกิดความกรอบนะครับไวกว่าครับ สำหรับปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับเราเราทอดให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือสีมันจะออกเหลืองหน่อยๆครับแล้วมันจะไม่เพิ่มสีสันไปมากกว่านี้แล้วครับเราใส่หอมแดงนะครับไป ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะเตรียมกะปิครับ กะปินะครับเราจะมีการย่างก่อนนะครับกระทะอีกใบหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มเคี่ยวน้ำครับเราก็จะใช้น้ำตาลปี๊บครับ แล้วใช้น้ำปลาครับข่าเผากับหอมเผานะครับที่เราคั่วไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในกระทะอีกใบหนึ่งครับที่เรากำลังเคี่ยวครับ แล้วเราก็คน นะครับเพื่อที่ให้กลิ่นของ ข่าคั่วกับหอมเผานะครับ มันเข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการรสชาติ หวานเค็มแล้วก็มีเปรี้ยวนะครับคุณจะใส่มะนาวหรือน้ำมะขามเปียกเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่คุณชื่นชอบเลยครับ เราจัดจานนะครับเราก็จะแต่งจานนะครับด้วยกะหล่ำปลีครับแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับของแครอทครับแล้วเราก็คลุกครับให้เข้ากัน นะครับแล้วก็เราก็เอามาใส่จานครับ เราเริ่มจากปอเปี๊ยะครับของไทยนะครับก่อนตามด้วยปอเปี๊ยะเวียดนามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูที่ชื่อว่าปอเปี๊ยะทอดราดซอสเมี่ยงของผมเชฟจากัว วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ